นี่พอหอดอุดรครับก็ ญาติก็มาหาพ่อวอนเพียบเลยครับ
อัน ก็เลยทีบอกไปไปส่งแม่ว่าสั่นก็เลยไปส่งไปส่งแล้ว
อาพรก็ เผาข้าวหลามข้างล่างครับ
วันนี้แม่ไป คนมาอยู่แม่แค่ไหนหาทางกลับเองว่าสั่นเมายืนเมากัน
มือนี้ข้าวหลามเผือกครับผมนี่ เบิ่งครับ จากหม่องสองสี่ หกแปดสิบ สองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่ สิบหกสิบหกบ่องครับนี่ มารอลุ้นกัน ว่าสิแสบบ่แสบครับ ข้าวหลามเผือก นี่เริ่มจูดแล้วครับ สูตรข้าวหลาม สูตรอุดรครับสูตรนี้ นี่ฝีมืออาฟอน นี่ น้องสาวพอวอนครับ เฮ็ดข้าวหลามให้กินครับมื้อนี้ อาพอนครับ อาบาเบดเองครับ รอชมกันเรื่อยๆครับบึงปลากระไดมาสดๆเลยครับ สุดยอดสุดยอด
เนี่ยเราเถียงหน้าหน่อยนี่เนาะ
เฮ้ยอาวุโสอาวุโสทุกจากครับท่านนี่นะครับ
ให้เรากินเหล้า
สาลิด เฮ้ย
ชอบพี่ใหญ่เรียบร้อย
แตง
นี่ครับปลานิลบางแรงบาเบดต้มให้พ่อกินครับ นี่พ่อวอนกินครับนี่ แซ่บป่ะครับเอาไหมเอาไหม
แม่นว่ะ
นี่ การันตีจากพ่อวอนครับ
เป็นทหารดิมือมือนี่
แม่ลูกแต่กันแม่สบาย
แต่งกันแม่
ลูกเคยไปบ้านนี่ไหมกันลูกแล้วบ้านลูกเคยไปบ้าน
แซ่บป่ะครับลุง
ว่ากันน่ะ
นี่
โอ้ยเย็น
ต้มปลานิลต้มปลานิล
เขากำลังผูกแขนอยู่กันนี่กันเลย
เขาเราปูนั่นนี่นะเขาเราเลย
ปูบ่อ้าวบ่
ปูกับย่าเลยนี่นะ
พูดผิดปูปู
นั่นนั่น
บอไปเดินผิด
เอาบอกแล้วเขาผูก
ต้องเอินปู โอ้ บ่เอาบ่เอา ต้องเอินตามซักแล้วถึงแล้วปูบาเบดครับ นี่ย่านี่ย่า
ไปไปแล้วไปไล่งาน
ไม่ได้ไป ถามไปว่าวันที่สามมาสั่น
กันเรายังหนุ่มอยู่เนาะก็เลยเอินผิด
โอ้ยมึงวันที่สาม
ที่สอง
พูนพูนเบิ้งป่ารัตนา
บอกว่าเอาอย่างกระท่อม
ป่าป่ารัตนาสองครับ ยกมือหน่อย
กระท่อมมือเสียงหน้า
<laughs>
กำลังปรึกษาพี่เอาพี่ชายมาเอาเอาพี่ชายมา
ตายมือมาตายในกระท่อม
บ้านหนึ่งสำราญค่ะ
นี่
ก็ตายในกระท่อม
บ้าน
ตายในกระท่อมแม่
พี่ชาย
จังหวัดอุดรราชธานี โอ้อุดรอุดรธานีเนาะบ่มีล่ะบ่มีราชธานีเนาะ
กล้วย
อุดรธานี
สามหมู่บ้าน
อืมอำเภอสังคม
ไม่ใช่บ้านนะคะกินข้าวก็เก่งด้วยด้วยด้วยนะ
อืม
กำลังใจหลาย
โอ้ปะมันตาย
นั่งจิ๊บจิ๊บมา
ฟื้นตัวขึ้นเร็วมาก แข็งแรงเร็วมากครับนี่เบิ่งญาติญาติๆกันมาให้กำลังใจ
กับบ่เมื่อยเลยเด้อ
แมนเดินทางมาจากสุรินทร์ก็แข็งแรงเว้าคุยกันตลอดทาง เออร่างกายปกติ
เฮ้ยข้าวหลามชิมยังว่าสุกไหมอ่ะ
อย่าโชว์บ่อย
ปากไม่แดงแรงไม่มี กินข้าวไม่ได้ กินข้าวกับญาติครับพี่น้องร่วมญาติมื้อนี้
ห้ามโชว์ปวดโชว์อะไร
มันร่วมญาติอุ้ย
ร่วมญาติกินข้าว
อันน้ำเปล่าน้ำเปล่าจ้ารัตนาสองค่ะ
ใครจะไปเสื้อ
บอกว่าเป็กได้เบิดแล้วว่าเป็นหยัง
น้ำเปล่าก็บ่แก้วแต่มันดอก
อืม
เนี่ยน้ำเปล่า
ก็จะได้พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะครับ เบิ่งเมนูกันนี่
แต่มึงไม่เว้ย
ปนมะเขือ
พี่น้องเนาะ
ส้ม ไอ้หอม หอมถั่วงอกหอมส้มต้นต้นหอมกับถั่วงอก
พ่อหมดเจ้าเว้ยเจ๊ติ๋ว
ต้มปลาสูตรบาเบนครับหนึ่งปลาอันนี้ปูกระยาหนึ่งมากครับนี่หนึ่งก็ต้ม
หนึ่งก็ลา
บอก
ปลาดุกไง
หนึ่งหัวปลาดุกใส่บะเขือ
อะไรครับ
อันนี้อันนี้
ปลาทูทอดปลาสองบ่
เออปลาทูอันนี้ก็ต้มปลานิ่มยังก่อนสูตรสูตร
สูตรครัวอุดรเบนไลสไตล์
จ้าเพื่อสุขภาพค่ะต้มขมิ้น
สูตรสูตรสมุนไพร
อันนี้ก็เพื่ออย่างไร
ขาดแต่ใส่ใบซ่า
หาตัว
ไปพอกันมื้อเสาร์ครับข้าวหลามกับพุ่นละก็มื้อ
เจอกินพรุ่งนี้ต่อค่ะ
แมน
บาย
มื้อกะต่อกันเลยเฮ็ดเป็น อี พี ต่อเลย
เฮ็ดไม่สด
มื้อเสาร์กับพุ่นละเบิ่งข้าวหลาม